อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผม Ustaz dinกาแจนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความประเสริฐ และคุณค่าของการตายชาฮิดนะครับ ตายในสนามรบนะครับ ความประเสริฐคุณค่าของการตายชาฮิดมีหลายอย่างด้วยกันนะครับ แต่วันนี้อุสตาซจะพูดถึงแค่6ประการ6อย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งใน6อย่างนี้มีกล่าวไว้ในหะดีษบทเดียวนะครับ มาฟังกันเลยครับ กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลิชชะฮีดอินดัลลอฮิซิตตุคิซอลิน ยุฆฟะรุละฮูฟีอาวลิดุฟอะตินวะยุรามะกะดะฮูมินัลญันนะฮ์วะยุจารุมินอาซาบิลกับริวะยะมะนุมินัลฟะซะอิลอักบัรวะยูดะอะลารอซิฮิตาจุลวะการิลยะกูตะมินฮาค็อยรุมินัดดุนยาวะมาฟีฮาวะยุซาวจุ اثنتين وسبعين زوجة من الحور العين ويشفع في 70 من أقاربه رواه ابن ماجه والترمذي وأحمد ความว่านะครับ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสำหรับผู้ที่ตายชาฮิดนั้นณที่อัลลอฮ์ซิตตุคิซอลินจะมีผลตอบแทน6ประการด้วยกันนะครับหนึ่งคือยุกฟารุละฮูฟีอาวลิดุฟอะตินเขาจะถูกอภัยโทษบาปของเขาทั้งหมดเปรียบดังเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับบาปของเขาจะถูกอภัยทั้งหมดนะครับดังเช่นวันที่เขาเกิดเด็กที่เกิดใหม่นะครับเหมือนผ้าขาวนะครับสองนะครับวะยูรอมากะดะฮูมินัลญันนะห์และเขาจะถูกทำให้และเขาจะให้เห็น ที่พำนักของเขา ในสวนสวรรค์นะครับอัลลอฮ์จะให้เขาเห็นที่ อยู่ของเขาในสวรรค์นะครับว่าเขาจะอยู่ ด้วยกับบ้านปราสาทใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนจะมีภรรยามา ช่วยบริการช่วยบรรเทาเขากี่นางด้วยกันนะครับเขาจะได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับ3นะครับ วะยุจารุมินอาซาบิลกอบรี เขา จะถูกปกป้องจาก บทลงโทษจาก การทรมานในกุบรนะครับในหลุมฝังศพนะครับในสุสานนะครับ เขาจะไม่ถูกลงโทษในหลุมฝังศพนะครับและวะยะมานูมินัลฟาซาอิลอักบัร เขาจะปลอดภัยนะครับในวันที่ น่ากลัวนะครับ ของวันอันยิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คือวันเกียรตินะครับ สิ่งที่น่ากลัวสะพรึงกลัว ที่เกิดขึ้นในวันเกียรตินะครับเขาจะไม่ถูกสัมผัสนะครับเขาจะไม่ เขาจะถูกปกป้องให้ปลอดภัยนะครับจะไม่โดน ความร้อนของวันนั้นหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับที่เกิดขึ้นในวันเกียรตินะครับ ข้อ4นะครับ วะยูดอูอะลารอซิฮิตาจุลวะกอร และเขาจะถูก สวมมงกุฎ บนศีรษะของเขา อัลลอฮ์จะสวมมงกุฎนะครับ บนศีรษะของเขา มงกุฎแห่งเกียรติยศที่เขาได้เสียชีวิตเสียสละชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์ในหนทางของพระองค์นะครับซึ่งเขาจะมีเกียรติมากนะครับในวันนั้นนะครับและมงกุฎนั้น จะประกอบด้วยอัลยากูตะ ทับทิมนะครับ ทับทิมอัญมณีนะครับ ต่างๆนะครับ ที่มีส่วนประกอบเป็นมงกุฎนั้นนะครับซึ่งนบีได้กล่าวว่า มงกุฎ นั้นนะครับที่จะสวมให้กับ คนที่ตายในหนทางของอัลลอฮ์นะครับนบีกล่าวว่าค็อยรุมินัดดุนยาวะมาฟีฮาประเสริฐมีราคาดียิ่งกว่าโลกนี้ทั้งใบนะครับและสิ่งสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกนี้นะครับ มีคือนบี บอกว่ามีราคาแพงมากกว่าโลกนี้ซะอีกและสิ่งของที่อยู่ในโลกนี้ซะอีกนะครับ ข้อ5นะครับข้อ5เป็นสิ่งที่ ผู้ชายหลายคนประสงค์นะครับนั่นก็คือ วะยุซาวจุสนะตัยนิวะซะบะอีนะซาวญะตัน มินัลฮูรินอีน เขาจะได้แต่งงานกับ สตรีกับผู้หญิงจำนวน72คนด้วยกันนะครับ72คนนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ มินัลฮูรินอีนจากหญิงพรหมจารีนะครับและสวยงามนะครับ ที่เป็นชาวสวรรค์นะครับไม่เคยผ่านชายใดมาก่อนนะครับ ผ่านได้เราเป็นคนแรกนะครับที่ได้เปิดพรหมจารีของนางนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับข้อ6นะครับ ข้อ6นี้เป็นความหวังของคนที่ลูกที่ซอเลห์นะครับคนดีท่านหลายนะครับ คนดีส่วนใหญ่นะครับที่จะออกไปญิฮาดนะครับ ก็เพื่อ จุดนี้นะครับคือข้อ6นะครับ คือ วะยุชัฟฟะอูฟีซะบะอีนะมินอะกอริบิฮิและเขาจะ สามารถช่วยเหลือ ญาติของเขาบรรดาญาติของเขาจำนวน70คนด้วยกันนะครับ เขาสามารถ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ ให้ช่วยเหลือ ญาติของเขาญาติพี่น้องพี่น้องของเขาครอบครัวญาติพี่น้องของเขาจำนวน70คนด้วยกันนะครับให้ไปเข้าสวรรค์ ด้วยกับเขานะครับ นี่นะครับที่ บุคคลที่ สามารถ ชะฟาอะตเรานะครับในวันกิยามะฮ์นะครับหนึ่งใน บรรดาผู้ที่สามารถช่วยเหลือชะฟาอะตเราก็คือผู้ที่ตายชาฮีดนะครับหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นความหวังของ ลูกที่ดีบุคคลที่คิดอยากช่วยเหลือญาติพี่น้องนะครับ ให้ได้เข้าสวรรค์นะครับ หะดีษบทนี้รายงานโดยอิบนุมาญะห์ วะติรมิซี วะอะห์มัด ซอฮีห์ ก่อนอื่นนะครับอุสตาซขอเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่เรา หลังจากที่เราฟังคุณค่าความประเสริฐของการตายชาฮีดเลยนะครับ และก่อนที่เราจะออกไปทำญิฮาดนะครับ เราอย่าลืมเงื่อนไขของการญิฮาดด้วยนะครับนั่นก็คือ เงื่อนไขหนึ่งในนั้นของการญิฮาดคือ หากว่าเรามีแม่นะครับมีมารดานะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับเราจะต้องขออนุญาตจากนางก่อนนะครับ หากว่านาง อนุญาตให้เราออกไปทำญิฮาดได้ เราก็ ออกไปทำญิฮาดได้นะครับหากว่านางไม่อนุญาตนะครับเราก็ ทำความดีที่เป็นสิ่งอื่นนอกจากนั้นนะครับ เพื่อไปถึงสวรรค์ของอัลลอฮ์นะครับ และส่วนหลักฐานในเรื่องนี้นะครับ ที่ต้องขออนุญาตจากบิดามารดานะครับ ถ้าหากว่ามารดาเรายังมีชีวิตอยู่นะครับ โปรดติดตามวิดีโอหลังจากนี้นะครับ หลักฐานอุสตาซจะกล่าวในวิดีโอถัดไปนะครับ และหากพี่น้องท่านใดคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอุสตาซด้วยนะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์